สวัสดีค่ะนักเรียนในคลิปนี้นะคะครูก็จะมาสรุปความรู้เกี่ยวกับงานปั้น งานปั้นเรียกอีกอย่างว่าประติมากรรม ประติมากรรม มันจะเป็นงานทัศนศิลป์3มิตินะคะอาจจะไม่ได้เกิดจากการปั้นอย่างเดียวอาจจะเกิดจากการแกะสลักหรือว่าการหล่อด้วย ประเภทของประติมากรรม จะแบ่งออกเป็น3ประเภทคือ 1. ประเภทนูนต่ำ 2. ประเภทนูนสูงและ 3. ประเภทลอยตัว งานปั้นนูนต่ำเป็นยังไง งานปั้นนูนต่ำคืองานปั้นที่นูนจากพื้นเล็กน้อย ยกตัวอย่างเช่นเหรียญบาทที่เราใช้อยู่ทุกวันนักเรียนจะสังเกตได้ว่ามันจะสูงขึ้นมาจากพื้นเล็กน้อย นอกจากนี้ยังมีตัวอย่างงานที่ พี่ๆของเราเคยไปปั้นประกวดและได้รับรางวัลมานะคะ ต่อมานะคะเป็นงานปั้นนูนสูง งานปั้นนูนสูงคืองานปั้นที่ นูนมาจากพื้นมากนะคะสูงสามารถมองเห็นได้ทางด้านหน้าและด้านข้างนะคะ นักเรียนจะเห็นตัวอย่างได้จาก ภาพ ตรงบันไดทางที่ขึ้นห้อง ขึ้นอาคารจะมีภาพนูนสูงอยู่นะคะ และงานปั้นลอยตัว งานปั้นลอยตัวจะเป็นงานที่ สามารถมองเห็นได้รอบด้านนะคะเช่นอนุสาวรีย์ หรือถ้านักเรียนผ่านมาที่หน้าโรงเรียนนักเรียนจะเห็นหุ่น นักวิทยาศาสตร์หุ่นพระมหากษัตริย์และ สวนสุนทรภู่นะคะเหล่านี้จะเป็นงานปั้นลอยตัวทั้งสิ้น วัสดุอุปกรณ์ที่เราจะใช้ปั้นนะคะ วัสดุก็คือดินน้ำมันค่ะ ดินน้ำมันเนี่ยนะคะจะ สะดวกแล้วก็ หาซื้อได้ง่ายมีหลายสีนะหลายขนาดนะคะ ดินน้ำมันเนี่ยนะคะ ถ้านักเรียนเก็บไว้นานนะคะ อาจจะ แข็งได้ก็ให้นักเรียนนำไปวางตากแดดไว้ สักพักหนึ่งอย่านานมากนะคะ เพราะว่าถ้านานมากเนี่ยมันก็จะ นิ่มเกินไปไม่สามารถปั้นได้ แต่ที่สำคัญนะคะนักเรียน ต้องเก็บรักษาไว้วางไว้ในกล่องหรือว่าเก็บไว้ใน ลิ้นชักในอุณหภูมิห้อง นักเรียนห้ามเอาไปเก็บไว้ในตู้เย็นจะทำให้ดินมันแข็งแล้วก็ไม่สามารถใช้ปั้นได้นะคะอีกอย่างหนึ่งก็คือดินเหนียว เป็นวัสดุธรรมชาตินะคะ ที่หาได้โดยที่ไม่ต้องซื้อนะคะ แต่ว่ามันก็จะมีสีน้ำตาลนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างงานที่ครูปั้น ด้วยดินเหนียวนะคะ อุปกรณ์ที่ใช้ในงานปั้นที่เราสามารถซื้อได้นะคะ ก็คืออุปกรณ์ อันนี้นะคะ นักเรียนจะสามารถซื้อได้นะคะ ที่ตามร้านเลยนะคะ อุปกรณ์มีประโยชน์สำหรับทำให้เกิดลวดลายนะคะ แต่ถ้าเราไม่ซื้อนะคะ เราก็สามารถที่จะหาได้ ในบ้านของเราอย่างเช่น ช้อนส้อมนะคะ ก็จะทำให้เกิดรอยได้นะคะ เราก็ไว้จิ้มให้เป็นรูๆนะคะ ไม้บรรทัดค่ะ ไม้บรรทัดสามารถเอาไว้ ตัดนะคะ เอาไว้ตัดแบ่งดินน้ำมันได้นะคะ ตะเกียบหรือว่าไม้แหลมนะคะ ดินสอ นอกจากนี้อันนี้เป็นที่ ทำให้ดินน้ำมันเรียบนะคะ ไว้ คลึงนะคะ ให้เรียบ อันนี้ แต่ถ้าเราไม่มีอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งก็ไม่เป็นไรนะคะ เราไม่จำเป็นต้องมีครบทุกอย่างอันนี้เป็น ที่ตัดแบ่งดินน้ำมันได้นะคะ แต่ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือไม้กระดานค่ะ ไม้กระดานรองปั้นนะคะ เราไว้ใช้สำหรับ เวลาปั้นเนี่ยจะได้ไม่เลอะเทอะโต๊ะนะคะ เราไม่มีจริงๆเราสามารถใช้ กระดาษ A4 หรือว่ากระดาษที่ กระดาษแข็งก็ได้นะคะ ลองปั้นเพื่อจะได้ไม่เลอะเทอะ และ เก็บทำความสะอาดได้ง่ายนะคะ เกร็ดความรู้นะคะ ประติมากรรมสามารถเขียนได้2แบบนะคะ แต่ออกเสียงเหมือนกัน แต่ใช้ไม่เหมือนกัน ประติมากรรมที่มีตัวตอประตักนะสระอิจะใช้สำหรับงาน ปั้นที่ปั้นเฉพาะพระพุทธรูป ส่วนที่ใช้ต่อเต่าสระอิจะใช้กับงานปั้นทั่วๆไปนะคะ จบแล้วนะคะสำหรับ เรื่องงานปั้น ครูหวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่านักเรียน จะสนุกกับงานปั้น และพบกับครู ในเรื่องอื่นต่อๆไปนะคะ
ข้อ 1 จากภาพเป็นงานปั้นประเภทใด กอไก่ นูนต่ำ ขอไข่ นูนสูง คอควาย ลอยตัว ข้อ 2 จากภาพเป็นงานปั้นประเภทใด กอไก่ นูนต่ำ ขอไข่ นูนสูง คอควาย ลอยตัว ข้อ 3 ถ้าไม่มีอุปกรณ์จะใช้อะไรแทน กอไก่ กระจกที่แตกแล้ว ขอไข่ ไม้บรรทัด คอควาย มีด ข้อ 4 ดินน้ำมันควรเก็บไว้ที่ใด กอไก่ เก็บในที่ที่มีแสงแดดส่องถึง ขอไข่ เก็บไว้ในตู้เย็น คอควาย เก็บไว้ในกล่องหรือลิ้นชัก ข้อ 5 ข้อใดไม่ใช่ข้อดีของดินน้ำมัน กอไก่ มีหลายสี ขอไข่ เป็นวัสดุธรรมชาติ คอควาย สามารถหาซื้อได้ง่าย ข้อ 6 งานปั้นพระพุทธรูปเรียกว่า กอไก่ ประติมากรรม ขอไข่ ประติมากรรม คอควาย ถูกทั้งสองข้อ ข้อ 7 ข้อใดกล่าวถูก กอไก่ งานปั้นนูนต่ำสามารถเห็นได้ทั้งด้านหน้าและด้านข้าง ขอไข่ งานปั้นนูนสูงสามารถเห็นได้เฉพาะด้านหน้า คอควาย งานปั้นลอยตัวสามารถเห็นได้รอบด้าน